ปีใหม่ปีนี้แอนนาอายุได้ยี่สิบปีแล้ว เธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่พี่ชายของเธอโทรมาบอกว่า พี่ชายจะกลับมาเยี่ยมบ้าน และจะซื้อของขวัญมาฝากเธอด้วย แอนนาอยู่กับพ่อแม่แค่สามคน พี่ชายบอกว่า ถ้าแอนนาเรียนจบ จะให้แอนนา ไปทำงานที่กรุงเทพกับเขา ขอให้แอนนานั้นตั้งใจเรียน จบแล้วจะได้ไปทำงาน และจะได้ไปเที่ยวด้วย แอนนา เธอก็เลยตั้งใจเรียนมากเป็นพิเศษ และแล้วก็มาถึงวันที่ พี่ชายของเธอกลับมาเยี่ยมบ้าน แต่พี่ชายไม่ได้มาคนเดียว เขามากับเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาคนนั้นเป็นคนกรุงเทพ แต่อยากมาเที่ยวบ้าน เพราะเขาชอบบรรยากาศชนบท มันบรรยากาศดีมากๆ พี่ชายของเธอก็เลยให้เขากลับมาด้วย บ้านของแอนนานั้น หลังไม่ใหญ่โตสักเท่าไหร่ แต่ก็อยู่กันได้หลายคน บ้านของแอนนามีที่นา ทุ่งนาล้อมรอบ บรรยากาศดีมากๆ เมื่อพี่ชายเดินทางมาถึงแล้ว แอนนาเตรียมกับข้าวกับปลาช่วยกันทำกับแม่ วันนี้เธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ ที่จะได้เจอกับพี่ชายของเธอ อยากเห็นของขวัญ แม่คะ เสียงรถมาจอดหน้าบ้านแล้ว สงสัยพี่ดิเรกจะมาแล้วค่ะ ไปดูสิลูก ไปเปิดประตูให้พี่เขาไป ค่ะแม่ แอนนารีบวิ่งไปเปิดประตูต้อนรับพี่ชาย แอนนาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผิวขาว ดูน่ารัก พี่ชายของเธอจอดรถที่หน้าบ้าน เป็นรถเก๋งประจำตัว พี่ชายของเธอ เปิดประตูแล้วพี่ชายของเธอก็เลี้ยวรถเข้ามาในบ้าน แอนนาปิดประตูอยู่ เสร็จแล้วเธอก็เลยเดินมาหาพี่ชาย ดิเรกเปิดประตูรถลงมาพร้อมกับเพื่อนของเขา แอนนาเมื่อเจอเพื่อนของดิเรกพี่ชายของเธอ เธอถึงกับจ้องมองไม่หยุดเลย เพราะอาคมเพื่อนของพี่ชายเธอนั้น รูปร่างสูงใหญ่ หล่อ เท่ จนเธอตะลึงลืมไปว่า นั่นคือเพื่อนของพี่ชาย นี่แอนนา นี่อาคมเพื่อนของพี่ อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาคม จ้ะ อาคมเป็นคนยิ้มเก่ง เขาเองก็สะดุดตาแอนนาไม่น้อย เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ามอง น่ารักน่ารัก พี่คะ ของเยอะหรือเปล่าคะ เดี๋ยวแอนนาช่วยถือค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมถือเองก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ คุณเป็นแขก เดี๋ยวแอนนาช่วยถือนะคะ จากนั้นแอนนาอาคม แล้วก็ดิเลกช่วยกันถือของเดินเข้าไปในบ้าน พ่อแม่รออยู่แล้ว เมื่อเดินเข้าไปถึง ดิเลกกับอาคมก็ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากๆ นี่อาคมเพื่อนของผมครับ สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า สวัสดีจ้า ไหว้พระเถอะ เนี่ย บ้านของเราคับแคบหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่คับแคบหรอก บรรยากาศดีมาก ผมชอบแบบนี้แหละ ดิเลกยิ้มให้กับเพื่อนของเขา แล้วหันไปบอกแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่ครับ อาคมน่ะ เขาเป็นคนกรุงเทพก็จริง แต่เขาชอบบรรยากาศบ้านๆของเรา เขาก็เลยอยากมาเที่ยว ดีจ้ะ เนี่ยปีใหม่เนี่ย มากันหลายคน คงสนุกกันแน่ ปีที่แล้วดิเลกไม่ได้มาบ้าน เนี่ยแม่กับแอนนาทำกับข้าวไว้ต้อนรับแล้วนะ เหรอครับแม่ ทำอะไรกินล่ะครับ ก็ของโปรดลูกทั้งนั้นแหละ เออ พี่ดิเลกคะ ไหนล่ะ ของขวัญของฝากของแอนนา อ้าว พี่ลืมไปเลย เดี๋ยว พี่ไปหยิบให้นะ ค่ะ ดิเลกเดินไปหยิบของขวัญเป็นกล่องเล็กๆ มายื่นให้กับน้องสาวของเขา เปิดดูสิ อะไรเหรอคะพี่เลก เปิดดูก่อน ค่ะ เมื่อแอนนาเปิดออกแล้ว มันเป็นสร้อยทองเส้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากค่ะพี่ดิเลก แอนนารู้สึกดีใจมาก เธออยู่ที่บ้านนอกกับแม่กับพ่อของเธอ ไม่เคยได้ใส่สร้อยทองหรอก พี่ชายของเธอคิดว่า เธอโตเป็นสาวแล้ว เธอน่าจะชอบของขวัญแบบนี้ ชอบหรือเปล่าล่ะ ชอบสิคะ ชอบมากๆเลย อาคมเห็นแอนนายิ้มกับของขวัญ เขาก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆ เออ ผมก็มีของขวัญให้คุณเหมือนกันนะครับ อ้าว ในฐานะอะไรเหรอคะ แอนนาแซวเขา ก็ในฐานะ เพื่อนพี่ชายของคุณไงล่ะครับ เหรอคะ ไหนล่ะ นี่ไง ของเขาเป็นกล่องใหญ่มาก อะไรคะในเนี้ย เปิดดูสิครับ แอนนาแกะออกดู อาคมเคยถามดิเรกว่า แอนนาเพิ่งจะโตเป็นสาว เธอชอบตุ๊กตาหมีมาก ไม่คิดว่าอาคมจะซื้อมาฝากเธอ เมื่อแกะออกแล้ว แอนนาถึงกับร้องอย่างดีใจ อุ๊ย น่ารักจังค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทำไมพี่รู้ล่ะ ว่าหนูชอบแบบนี้ พี่ก็เดาไปอย่างนั้นแหละ ก็เคยถามดิเรกว่า เธอชอบตุ๊กตา พี่ก็เลยซื้อแบบนี้มาฝาก ชอบไหม ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่อาคมมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก งั้นแอนนาเอาไปเก็บก่อน มาเหนื่อยๆ พักผ่อนเสร็จจะได้ทานข้าวกัน จากนั้นแอนนาก็เอาของขวัญไปเก็บในห้องของเธอ บ้านของแอนนาร่มรื่นมาก อากาศเย็นๆ เพราะปีใหม่ อากาศก็เย็นแบบนี้แหละ เนี่ย ชอบหรือเปล่าคะ บรรยากาศบ้านแอนนา แอนนาถามอาคมเพื่อนของพี่ชาย ชอบมากเลยครับ ดิเรกมองเห็นน้องสาวสนิทกับเพื่อนของเขา เขายิ้มแล้วก็คิดในใจว่า นี่ถ้าอาคมชอบแอนนาก็คงจะดีนะ อาคมเป็นคนดีมากๆ เพื่อนของเขาก็มีอาคมนี้แหละ ที่ทำตัวดีกับเขามาตลอด แต่แอนนายังเด็กอยู่ ไม่รู้ว่าอาคมจะชอบหรือเปล่า แต่ดูแล้วแอนนาน่าจะชอบอาคม เพราะกิริยาท่าทางของแอนนา พี่ชายของเธอมองออก พี่ชายก็เลยบอกกับน้องสาวไปว่า แอนนา ทานข้าวเสร็จแล้ว พาพี่อาคมไปเดินเล่น ที่ทุ่งนาสิ อาคมเขาชอบบรรยากาศแบบนั้น ได้เลยค่ะ งั้นไปทานข้าวกันก่อน หลังจากทานข้าวทานปลากันอิ่มเรียบร้อยแล้ว แอนนาก็พาอาคม เดินไปชมทุ่งนา แอนนาใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ ส่วนอาคมใส่ขายาว เธอก็เลยบอกกับเขาว่า พี่อาคมคะ ระวังรองเท้าเปื้อนนะคะ เพราะพี่ใส่กางเกงขายาว ขากางเกงอาจจะเปื้อนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกครับ เปื้อนก็ซักเอา พี่ชอบบรรยากาศแบบนี้จัง อิจฉาเธอจริงๆ อิจฉาเหรอคะ พวกพี่นะอยู่กรุงเทพ ยิ่งน่าอิจฉา ส่วนแอนนาน่ะ อยู่แต่ทุ่งนา เป็นเด็กบ้านนอก จะอิจฉาทำไมกันล่ะคะ แอนนาพูดไป ดวงตาของเธอก็ดูเศร้าๆ นี่ ทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนั้นล่ะ อาคมถามเธอ ก็แอนนาคิดว่า ถ้าแอนนาเรียนจบ ไปทำงานที่กรุงเทพ แอนนาคงคิดถึงที่นี่ คิดถึงพ่อกับแม่ อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร คิดถึงก็กลับมาเยี่ยมท่านสิ ค่ะ แอนนาก็คิดแบบนั้นแหละ เนี่ยดูสิคะ รูปู เต็มคันนาเลย เนี่ย พี่เคยกินหรือเปล่าปูนา อร่อยจะตาย เหรอ ทำยังไงถึงจะเอามันได้ล่ะ ก็ขุดเอาสิคะ เดี๋ยวถ้าพี่ชอบกิน แอนนา จะไปเอาเสียม กับกระป๋องมาขุด เอาไปนึ่งให้พี่กินนะคะ ได้เลย พี่ช่วยนะ แล้วอาคมกับแอนนาก็กลับไป เอาเสียมกับกระป๋องใบหนึ่ง แล้วก็เดินตามหลังกันไป แอนนาเป็นคนขุด เพราะอาคมนั้นเขายังไม่รู้จักว่าขุดแบบไหน พอขุดลงไปได้สักพักก็มองเห็นปู เนี่ย พี่อาคมดูสิคะ ปูอยู่ในรู เดี๋ยวแอนนาจะล้วงเข้าไปจับมันออกมา ระวังนะ ระวังมันหนีบ อาคมบอกกับแอนนา ไม่หนีบหรอกค่ะ แอนนารู้วิธี แล้วแอนนาก็ล้วงเข้าไปในรูปู แล้วก็ดึงปูออกมา ทั้งสองหัวเราะชอบใจ ดูท่าอาคมคงจะชอบบรรยากาศแบบนี้ แอนนาก็คงมีความสุขเช่นกัน พี่ชายยืนมองอยู่กับพ่อแม่ของเธอ ดิเรกหันมาบอกพ่อกับแม่ว่า พ่อครับ แม่ครับ ปีนี้แอนนาโตเป็นสาวแล้ว หน้าตาสวยซะด้วย มีหนุ่มๆมาจีบหรือเปล่าครับ แม่ คุณแม่หัวเราะเบาๆ ใครจะมาจีบน้องสาวเธอล่ะ ซนยังกะลิง อ้าวเหรอครับ ผมคิดว่าจะมีหนุ่มๆมาตอม เยอะ ไม่หรอก ไม่มีหนุ่มๆที่ไหนมาตอมหรอก แอนนาน่ะ โตแต่ตัวนิสัยยังเด็กอยู่ แล้วถ้า มีเพื่อนของผมมาชอบ ลูกสาวของแม่ล่ะครับ คุณแม่จะว่ายังไง นี่ลูกจะบอกนะว่า เพื่อนของลูกคนนั้น ชอบลูกสาวแม่ ผมมองออกนะ ว่าอาคมน่ะ คงจะชอบน้องสาวผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทั้งสองจะคิดกันยังไง อย่าเพิ่งพูดเลย นี่เราก็แค่มอง นั่นดูสิ หยอกกันจนตกคันแทนาเลย แอนนาตกลงไปกันแทนา ส่วนอาคมนั้นดึงมือเธอเอาไว้ แล้วแอนนา ก็ทำให้อาคมนั้นร่วงลงไปทับตัวเธอ แม่กับดิเลกยืนมองอยู่ พากันเอามือปิดตา แหมดูสิ แม่ครับ สองคนนี้น่ะ คงไม่รอดหรอก คงจะชอบกันแหละ แม่กับดิเลกนั้นพากันหัวเราะ ส่วนแอนนากับอาคม ก็หัวเราะกัน พี่อาคมคะ เมื่อไหร่พี่จะลุกออกจากตัวหนูล่ะ หนักนะคะ อ้าว พี่ลืมไป มามา ขึ้นมาก่อน ดูสิ เพื่อนหมดแล้ว ปะ ไปล้างมือตรงนั้นดีกว่า ตรงนั้นมีบ่อ เราไปล้างมือกันดีกว่าค่ะ ครับ จากนั้นแอนนากับอาคมก็เดินไปที่บ่อที่พ่อขุดเอาไว้ น้ำใสมากนะครับแอนนา น้ำใส สะอาดบริสุทธิ์มากค่ะ เนี่ยเห็นไหมต้นมะม่วง กำลังออกดอก ออกลูก น่าอยู่มากๆเลยครับ แอนนา อาคม ส่งสายตามองแอนนาจนแอนนานั้นหลบสายตาเขา เธอรู้สึกเขินที่สายตาเขามอง มาที่เธอ แอนนา แอนนารู้ตัวหรือเปล่า ว่าแอนนาเป็นสาวบ้านนาที่สวยมากๆ แหมพี่อาคมคะ อย่ายอแอนนาแบบนี้สิคะ แอนนาก็เขินสิ พี่ไม่ได้ยอนะ พี่พูดเรื่องจริง ทุกคนบอกว่าหนุ่มกรุงเทพก็ปากหวานแบบนี้แหละ พี่ไม่ได้ปากหวาน พี่ขอถามหน่อยสิ แอนนามีแฟนหรือยัง พี่ถามทำไมเหรอคะ ถ้าแอนนายังไม่มีแฟน พี่ ขอเป็นตัวเลือกได้ไหม พี่อาคม เราเพิ่งจะรู้จักกันนะคะ ทำไมล่ะ แอนนาไม่เคยได้ยินเหรอ รักแรกพบ แหมพี่พูดเหมือนกับในหนังเลยนะคะ อาคมหัวเราะเบาๆ ใช่ พี่เป็นพระเอก เธอก็เป็นนางเอกไง พี่พูดจริงๆนะ พี่น่ะ นึกชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ตอนนั้นดิเลกเอารูปของเธอให้พี่ดู พี่คิดในใจว่า ผู้หญิงคนนี้แหละ พี่ต้องจีบเอามาเป็นแฟนให้ได้ แหมพี่อาคมก็ จริงๆนะแอนนา เนี่ยพรุ่งนี้ ก็จะเค้าดาวกันแล้ว เราจะเค้าดาวด้วยกันนะ แอนนามองสบตาชายหนุ่ม เธอเองก็รู้สึกว่า ถูกชะตากับเขา เมื่ออยู่ใกล้เขาแล้ว เธอรู้สึกอบอุ่น มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว แล้วถ้าเรื่องนี้ พี่ชายเธอรู้ล่ะ พี่ชายของเธอจะว่ายังไง เห็นดีเห็นงามไปกับเพื่อนหรือน้องสาวหรือเปล่า และแล้วก็มาถึง วันที่พวกเขาทุกคนมาเค้าดาวกัน ทุ่งนาอันแสนได้บรรยากาศ อากาศหนาวหนาวเย็นเย็น ก่อกองไฟขึ้น มันช่างอบอุ่น ได้บรรยากาศสักจริงๆเลย พวกเขา ก่อนที่จะมาถึงตอนเย็น พากันเข้าเมืองไปซื้อของ พวกอาหารทะเล กุ้งหมึก พวกหอยมาปิ้งย่างกัน พ่อกับแม่รู้สึกว่าจะมีความสุขมากๆ ที่ลูกชายและลูกสาวได้อยู่รวมกัน พร้อมหน้าพร้อมตา แอนนาดูจะคึกคักเป็นพิเศษ เธอรู้สึกว่าปีนี้ เธอรู้สึกมีความสุขกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะเธอได้เจอความรักกับผู้ชายคนหนึ่ง กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ย่างหมึกไปด้วย อาคมเดินมาหา ให้พี่ช่วยไหม อุ๊ย ตกใจหมดเลย ตกใจอะไรอยู่เหรอ กำลังคิดอะไรอยู่ แหมก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ พี่อาคม คิดว่าปีนี้น่ะ มันคึกคืนกว่าปีที่แล้วและปีที่ผ่านๆมา จริงเหรอ คงเป็นเพราะว่า พี่กลับมากับดิเลกด้วยใช่ไหม แอนนายิ้ม คงใช่มั้ง เพราะมันก็เพิ่มจำนวนคนขึ้นมา ไหนไหนใกล้จะเสร็จหรือยัง พี่จะย่างสักหนึ่งจาน แล้วก็เอาไปให้ คุณพ่อคุณแม่ แอนนาเงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็ถามชายหนุ่มว่า คุณพ่อคุณแม่เหรอคะ ไม่ใช่คุณลุงคุณป้าเหรอ ไม่ได้สิ ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่แล้ว เพราะพี่จีบลูกสาวท่านนี่ แหมกล้าเรียกเหรอคะ กล้าสิ มา เดี๋ยวพี่เดินไปเอง จากนั้นอาคมก็ถือจานกุ้งปลาหมึกและก็หอย ที่แอนนาย่างเสร็จ แล้วเดินไปหา พ่อกับแม่ของแอนนา โดยที่แอนนานั้นแอบมองตามหลังไป คุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่ของแอนนาเมื่อได้ยินเสียงเรียกท่านก็หันกลับมาและก็ตกใจนึกว่าลูกชายเรียก อ้าวเธอเองเหรออาคม ผมเอากุ้งหมึกแล้วก็หอยมาให้คุณพ่อคุณแม่ครับ และขอโทษด้วยที่ผมเรียกคุณพ่อคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอก ก็เพราะเธอเป็นเพื่อนลูกชายฉัน ไม่ใช่นะครับคุณแม่ ที่ผมเรียกก็เพราะว่า ผมชอบลูกสาวคุณพ่อคุณแม่ครับ อาคมพูดออกไปตรงๆ อ้าว อย่างนั้นเหรอ แล้วนี่แอนนารู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย คุณแม่แซวอาคม รู้แล้วครับ แต่แอนนาบอกว่า ติดอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่จะอนุญาต ให้ผมเป็นแฟนเธอหรือเปล่า พ่อกับแม่หันไปมองหน้ากันแล้วก็ยิ้ม แหมเจ้าลูกคนนี้นี่โยนมาให้พ่อแม่เลยนะ คุณพ่อบอก แล้วคุณพ่อคุณแม่จะว่ายังไงล่ะครับ พ่อแม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แล้วแต่เด็กๆ ถ้าชอบกันเข้าใจกัน พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พ่อแม่น่ะ เลี้ยงลูก ตามใจเขาอยู่แล้ว เขาจะชอบใครรักใคร พ่อแม่ก็ชอบด้วยจ้ะ ขอให้คนคนนั้นเป็นคนดีก็พอ อาคมยิ้มไม่หุบเลยเมื่อได้ยินคำพูดของพ่อแม่แอนนาพูดออกมาแบบนี้ เขารู้สึกโล่งและดีใจมากๆเลย รีบเดินกลับไปหาแอนนา เมื่อมาถึงแอนนาแล้ว เขาก็บอกแอนนาว่า แอนนาครับ ผมคุยกับพ่อแม่คุณแล้วนะ ท่านบอกว่า ตามใจแอนนา อ้าว ทำไมคุณพ่อคุณแม่พูดแบบนั้นล่ะคะ ก็ไม่รู้สิ ท่านบอกว่า ลูกรักใครท่านก็รักด้วย จริงๆนะ พี่ไม่โกหก แอนนามองสบตาชายหนุ่ม ทั้งสองต่างก็ยิ้มให้แก่กัน แอนนา เราไปนั่งตรงนู้นกันไหม นั่นดิเลก เขากำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนของเขาอยู่ ได้ค่ะ งั้นเอาจานปลาหมึก จานกุ้งไปด้วย ได้สิ ทั้งสองคนปูเสื่อ ตรงมุมมุมหนึ่ง มันได้บรรยากาศมากๆ พ่อแม่ก็นั่งอีกมุมหนึ่ง ส่วนดิเลกนั้นคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ แอนนา พี่กลับมาบ้าน มาเที่ยวบ้านของเพื่อนพี่ครั้งนี้ พี่น่ะคุ้มค่าจริงๆ มีความสุขมากๆด้วย ทำไมล่ะคะ ก็ได้ทั้งแฟน ได้ทั้งบรรยากาศ จริงๆนะ พูดจบ อาคมก็ขยับเข้ามานั่งใกล้แอนนา เพราะรู้สึกหนาวๆ เราก่อกองไฟตรงนี้อีกไหมคะ ได้สิ เดี๋ยวพี่ไปก่อนะ จากนั้นอาคมก็ไปก่อกองไฟ บรรยากาศยิ่งได้กว่าเก่าอีก พวกเขาดื่มเบียร์ไปด้วย แล้วก็กินปลาหมึกกินกุ้งย่างไปด้วย แอนนา ชนแก้วกันหน่อยสิ หลายแก้วแล้วนะคะ ทำไมล่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะปีใหม่แล้ว ฉลองกันหน่อยสิ ส่งท้ายส่งท้าย ได้ค่ะ ทั้งสองชนแก้วกัน ดิเรกเองก็แอบมองน้องสาวแล้วก็เพื่อนอยู่ แต่ไม่เข้าไปขัดคอพวกเขาหรอก ปล่อยให้พวกเขาจีบกันอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะดิเรกน่ะเชียร์เพื่อนอยู่แล้ว แอนนา พี่ขอนอนหนุนตักแอนนาหน่อยสิ อะไรกันคะ เดี๋ยวพ่อแม่ก็ว่าเอา ท่านไม่ว่าหรอก พี่รู้ว่าพ่อแม่ของเธอน่ะ ตามใจเธออยู่แล้ว งั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นอาคมก็นอนลงหนุนตัก หอมจังเลย บ้า บ้าอะไรกัน พี่บอกว่าหอมแป้งที่เธอทาน่ะ แอนนารู้สึกเขินหน้าแดงเลย ที่โดนอาคมแซว แอนนา เขาเอื้อมมือ ไปลูบคอของแอนนา แล้วก็ให้แอนนา ก้มลงมาใกล้ๆเขา แอนนา พี่ขอหอมแอนนาหน่อยนะ ไหนๆ เราก็คบกันแล้ว แค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก เป็นแฟนกันแล้วนี่ นิดๆหน่อยๆ พี่อดใจไม่ไหวจริงๆ เพราะแอนนาน่ะ สวยน่ารักขนาดนี้ ใครก็อดใจไม่ไหว แอนนาหลับตา เขาก็เลยหอมแก้มเธอ เนี่ย เอาเปรียบแอนนานะเนี่ย เอาเปรียบอะไรกัน หรือเธอจะหอมคืน เปล่าๆค่ะ แอนนาไม่หอมคืนหรอก แอนนาหันไปหาพ่อกับแม่ ท่านหายไปแล้ว สงสัยจะพากันเข้าไปนอน แล้วเธอก็เลยหันมองไปหาพี่ชาย อ้าว พี่ชายก็หายไปอีก อะไรกัน เหลือแต่เราสองคนเหรอเนี่ย แอนนานึกในใจ แอนนากำลังมองหาใครอยู่เหรอ อาคมถาม มองหาพ่อกับแม่กับพี่เหล็กจ้ะ พากันเข้าไปนอนแล้วล่ะมั้ง อากาศเย็นขนาดนี้ เหลือแต่เราสองคนนี่แหละ บรรยากาศดีจริงๆ แอนนา เดี๋ยวเรานอนตรงเสื่อตรงนี้ แล้วก็นอนชมดาวกันนะ รอให้เที่ยงคืนก่อน รอให้ถึงปีใหม่ เราก็เข้าไปนอนกัน ตกลงค่ะ และทั้งสองก็นอนลงบนเสื่อ นอนเคียงข้างกัน แล้วก็พากันมองเดือนดาว ดาวสวยจริงๆนะคะ แอนนาไม่เคยออกมามองแบบนี้เลย ใช่ สวยมากๆ สวยถูกใจพี่จริงๆ แอนนาหันกลับมามองหน้าอาคม คนหรือดาวคะ ทั้งคนทั้งดาวแหละ สวยจริงๆ อาคมพูดไม่พูดเปล่า โอบกอดแอนนา แอนนาสะดุ้งเล็กน้อย อย่าค่ะพี่อาคม เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันไม่ดีค่ะ ใครจะมาเห็นเราล่ะ ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว เธอไม่รู้เหรอ ว่าพวกเขาปล่อยให้หนุ่มสาวนั่งจีบกันตรงนี้ ไม่ใช่หรอกค่ะ ใช่สิ เชื่อพี่ แอนนา ถ้าพี่ทำอะไรเกินเลยเธอ พี่สัญญาว่า พี่จะรับผิดชอบเอง แอนนาไม่เคยเจอมือชายใดมาก่อน พอเจอคำพูดหวานๆ เจอมืออาคมที่เป็นเพื่อนของพี่ชาย เธอรู้สึกรักเขา เธอก็เลย ไม่คิดอะไรมากมาย ปล่อยให้เขานั้น โอบกอดเธออยู่ตรงนั้น แอนนา พี่อดใจไม่ไหวแล้วนะ อย่าค่ะพี่อาคม อย่าทำไมล่ะ ที่นี้มีเราอยู่แค่สองคนเท่านั้น บรรยากาศก็เปลี่ยนใจ ดูสิ มีแต่แสงดาวที่ส่องลงมา แต่พวกเขาไม่สนใจพวกเราหรอก พวกเขาคอยแต่สนับสนุนว่า ให้หนุ่มสาวคู่นี้ได้มีความสุขและได้แต่งงานกัน พี่อาคม ใช่ อย่าห้ามพี่เลยนะ แอนนา แอนนาหลับตาอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มอย่างเต็มใจ จากนั้นเขาและเธอ ก็มีความสุขกันอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางบรรยากาศ ที่หนาว เย็น แต่พวกเขากลับรู้สึกอบอุ่น เพราะอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ในที่สุด สาวบ้านนาแอนนา ก็ตกเป็นของหนุ่มกรุงเทพอย่างเต็มใจ